บทที่ 7 เพลงค่าน้ำนม พุทธศักราช 2521 บ่ายวันเสาร์ เสียงระฆังดังก้องกังวาน เป็นการบอกกล่าวว่าจะมีการแสดงธรรมณลานหินโค้ง ฉันเลือกนั่งตรงก้อนหินพอดีตัวใต้โคนไม้ มองไปข้างหน้า ศิษย์สวนโมกข์ต่างทยอยกันมานั่งเต็มลานพื้นทราย บางคนนั่งเดี่ยวบนเสื่อผืนน้อยติดตัวมา บางก็นั่งรวมกันบนเสื่อผืนใหญ่ นั่งกันตามสบาย กระจายตามพื้นทราย นั่งตามก้อนหิน ตามโคนต้นไม้ ฉันนั่งคนเดียวเงียบๆ เริ่มชินกับความโดดเดี่ยวคนเดียว ความคิดทั้งหลายเริ่มขาดตอนลง เพื่อนยามยากของฉันคือลมหายใจเข้าออกเคียงอยู่คู่รูจมูกเงียบๆ นั่งคอยดูว่าจะมีอะไรต่อจากนี้ไป มีเด็กชายหญิงกลุ่มหนึ่งเดินขึ้นมาแล้วไปยืนรวมกันหลังไมโครโฟน จากนั้นเสียงเพลงค่าน้ำนมดังก้องสนั่นไปทั่วลานหินโค้ง จิตฉันตื่นขึ้นมาทันที และจิตได้คลอเคลียคล้อยไปตามทำนองเพลงนี้ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันเกิดสะเทือนอารมณ์ เกิดความตื้นตันใจ ซึ้งใจในธรรมชาติของแม่ ความเป็นแม่ของสรรพชีวิต ฉันยังจินตนาการต่อไปว่า โลกนี้จะเกิดสันติสุขแน่นอน ถ้าความเป็นแม่นั้นเมื่อรักลูกของตัวเอง แล้วช่วยกันแบ่งเอาความรักบริสุทธิ์นี้ไปให้ลูกคนอื่นบ้าง จะทำให้สังคมเกิดความรักเมตตาต่อกันเพิ่มขึ้นแน่นอน ตามวัดจีน โรงเจ ศาลเจ้า จะมีศาลาฟ้าดิน สำนึกถึงบุญคุณธรรมชาติแห่งฟ้าดิน และสอนให้สำนึกบุญคุณของพ่อแม่ ยิ่งใหญ่เท่าฟ้าดินทีเดียว ของไทยก็จะมีพระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่น้ำ บุญคุณของแม่จึงประทับจิตในดวงใจของมนุษยชาติ เมื่อจบเพลงค่าน้ำนม เด็กๆได้ร้องเพลงต่อไปอีก 2-3 เพลง จากนั้นท่านพุทธทาสได้ขึ้นนั่งเก้าอี้ไม้ตัวใหญ่ตรงกลาง และได้แสดงธรรมเรื่องการทำบุญสุนทรทาน ฉันจดย่อๆลงในสมุดว่าสุนทรทานคือทานที่งดงาม งดงาม เพราะทำลายความเห็นแก่ตัว ทำลายตัวฉันวันละนิดวันละหน่อย เป็นการบำเพ็ญบุญสุนทรทานอย่างแท้จริง เป็นการทำบุญแบบปล่อยวางและเบาตัว ส่วนใครจะทำบุญเอาสวรรค์ก็ปล่อยให้เขาทำไป เป็นการทำบุญพอกพูนที่หนักอึ้งทีเดียว ฉันได้บันทึกคำสอนลงในสมุดอย่างตั้งใจ แล้วมีเสียงหล่นตกลงมาที่พื้นทรายเป็นระยะ ตุ๊บ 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 เป็นลูกไม้เปลือกแข็งเม็ดใหญ่เท่าลูกหมาก มองขึ้นไปเห็นกิ่งไม้ไหวยวบลงมา กระรอกสองตัวกำลังวิ่งไล่กัน ฉันเลยเลิกจด คอยดูว่าจะมีอะไรให้ดูอีก ในบรรยากาศใต้ร่มไม้ขณะนี้ ลมพัดโชยมาเบาๆ ท่ามกลางแดดจ้า ต้นไม้ทั้งหลายช่วยกันแผ่กิ่งก้านบังแสงแดดได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ฉันนั่งหลับตาฟังธรรมเทศนา จนหลับลึกอยู่ใต้ร่มไม้ เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา แสงแดดสาดส่องมาเต็มหน้า ศิษย์สวนโมกข์กำลังทยอยแยกจากกัน จากนั้นลานหินโค้งก็ว่างจากผู้คน ก้อนหินทั้งหลายต่างกลายเป็นหินประดับใต้ต้นไม้ ณ ลานหินโค้ง